อยู่กับแอนไลฟ์สาระค่ะ วันนี้จะมา swatch ลิปสติกใหม่ของ Happy Sunday ให้ดูกันนะคะ คือน่ารักมาก เป็นลิปสติกที่แบบเป็น packaging รูปดาวนะคะทุกคน คือเห็น packaging แล้วแบบถึงขั้นต้องร้องเขาว่าจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า โอ้โห น่ารักมาก แล้วก็สีเขามี 8 สีนะคะ แต่แอนได้มา4สี เดี๋ยวจะ swatch ให้ดูกันเลยนะ เขาเนี่ยเป็นเนื้อ velvet smooth นะคะ สีแรกก็จะแบบว่าเป็นตุ่นๆ nude nude หน่อยไป blend กับอะไรก็คือสวยหมดเลยค่ะ สีที่2นะคะเป็นนูดชมพูที่แบบทาแล้วหวานมากแล้วก็ดูสุภาพมาก ซึ่งสามารถไป blend กับสีอื่นก็ดูฟุ้งมากเช่นกันน่ารักมาก ส่วนสีนี้ชอบมากเป็นส้มอิฐที่แบบทาแล้วฟันขาวแล้วก็ blend แล้วดูแบบว่าฝ่อมากทุกคนคือสีนี้สวยจริงๆ แนะนำเลยค่ะ ส่วนแอนชอบสีนี้ที่สุดเพราะว่าเป็นคนชอบทาลิปสติกสีแดงนะคะ อันนี้จะเป็นแดงกำๆที่ทาแล้วสวยมาก ทาเต็มปากก็คือปังฟาดมากนะคะ แต่จะมา blend คู่กับสีนี้นะคะ ซึ่งมันจะเป็นชมพูเนาะ มันก็จะมาแบบทำให้ลุคนี้มันดูหวานมากขึ้นนะคะ ไม่แดงจนเกินไปดูแบบละมุนขึ้นมานิดนึง ซึ่งเนื้อนะคะเขาเป็น soft matte ที่เป็น velvet smooth คือมันจะนุ่มๆ เหมือนกำมะหยี่สีชัดกลบสีปากมิด แล้วก็มีความชุ่มชื้นอยู่ในนั้นด้วย คือมันได้ทั้งลุคที่มันดู matte ดูสวยนะคะ แล้วก็ดูชุ่มชื้นในเวลาเดียวกัน ใครที่สนใจก็ไปจัดได้เลยนะคะที่ Happy Sunday ค่ะ น่ารักมากรูปดาวสุดๆ แท่งละ 390 บาทเท่านั้น ซึ่งเขามีขายเป็นเซตด้วยนะคะ รีบหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะหมดเอา